สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนิชนันท์วงสูง ชั้น ปวส 1/4 เลขที่ 43 วันนี้ออกมานำเสนอ วิธีการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตค่ะ กรณีที่ 1 ไม่แจกแจงความถี่ 12 36 24 48 60 เอาเลขทั้งหมดมาบวกกันค่ะ 12 บวก 36 เท่ากับ 48 48 บวก 24 เท่ากับ 72 72 บวก 48 เท่ากับ 120 120 บวก 60 เท่ากับ 180 เอา 180 ไปหารกับจำนวนตัวเลขทั้งหมดค่ะ ได้เท่ากับ 36 ดังนั้น ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 36 ค่ะ กรณีที่ 2 แจกแจงความถี่ จากคะแนนแบ่งอันตภาคชั้นได้ดังนี้ 30 ถึง 39 40 ถึง 49 50 ถึง 59 60 ถึง 69 70 ถึง 79 รวมความถี่ก่อนนะคะ เอา 6 บวกกับ 4 ได้ 10 8 บวกกับ 2 ได้ 10 แล้วก็เอามาบวกกับ 10 เป็น 20 แล้วก็บวกกับ 10 นี่เป็น 30 n เท่ากับ 30 การหาจุดกึ่งกลาง เอาจำนวนตัวแรกบวกกับจำนวนตัวสุดท้ายแล้วหารด้วย 2 เท่ากับ 34.5 อันตภาคชั้นนี้ได้ 44.5 ส่วนอันตภาคชั้นนี้ได้ 55.5 54.5 อันตภาคชั้นนี้ได้ 64.5 และอันตภาคชั้นนี้ได้ 74.5 หลังจากนั้นเราก็มาหา f จุด x นะคะ คือเอาความถี่คูณกับจุดกึ่งกลางค่ะ ก็ 4 คูณ 34.5 เท่ากับ 138 44.5 คูณ 2 เท่ากับ 89 54.5 คูณ 8 เท่ากับ 436 64.5 คูณ 6 เท่ากับ 387 74.5 คูณ 10 เท่ากับ 745 นำ f จุด x ทั้งหมดมารวมกันนะคะ ได้เท่ากับ 1,795 จากสูตรซิกมา fx หาร n เท่ากับซิกมา fx คือ 1,795 หาร n 30 เท่ากับ 59.83 ดังนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตจึงเท่ากับ 59.83 ค่ะ ขอบคุณค่ะ